สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวเทือกลูบนาครับเนาะ เทือกไว้ถ้าลูบนาตมนะครับ อันนี้ก็ลงทุนทั้งหมดก็เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ 500 แล้วครับ รวมถึงน็อตถึงไม้เนาะ ไม้ก็เป็นไม้มือสองครับพี่น้องเนาะ ขนาดครับ นี่ขนาดที่เราเห็นอยู่นี่ครับ เป็นเพราะว่ารถไถของผมมันอยู่ 9 แรงเคิ่งครับ คูโบต้า 9 แรงเคิ่ง ก็เลยเฮ็ดใส่อยู่ 6 ศอก 6 ศอก คันคิดออกมาเป็นเมตรก็ 2 เมตร 50 ครับ 6 ศอก เป็น 2 เมตร 50 ครับ ไม้สองแผ่นครับ ไม้สองแผ่นเนาะ หน้าเหยียบเนาะ อันนี้ก็ดีไซน์ต่อออกมานะ แล้วแต่ใจชอบครับ อันนี้ผมสิเฮ็ดพื้นที่เหยียบหลายจักหน่อยครับ อันนี้เวลาขี้ดินเต็มเนาะ เวลาเรากวาดไปเนาะ รถไถลากเราก็เหยียบเงื้องขึ้นแบบนี้ครับ สิเปลืองน็อตแหน่จักหน่อยครับ ครับ สิเปลืองน็อตจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ อันนี้ก็สิใช้เหล็กฉากครับพี่น้อง เหล็กฉากขนาดประมาณ 3 มิลครับ เหล็กฉาก 3 มิลนี่ก็เชื่อมครับ เชื่อมเป็นฉากจั่งซี้แหละครับ เชื่อม นี่ เชื่อมเป็นฉากเข้ามุมแบบนี้ เชื่อมไว้ครับ นี่ ไม้ประกบกันครับ นี่ อันนี้ก็สิเอียงกระดกนิดหน่อยครับ เวลาเราเหยียบเนาะ เวลาเทครับ มันก็จะพลิกขึ้นนี่ครับ ตัวนี้ เหยียบ เหล็กฉากก็เชื่อมครับนี่ เชื่อมติด อันบ่เชื่อมได้บ่ มันสิบ่ค่อยอยู่ไหมครับ เพราะว่างานมันสิเป็นงานหนักจักหน่อย เพราะมันลากขี้ตมเนาะครับ เชื่อมครับ คันผู้ใดมีเหล็กก็ใส่อีกก็ได้ครับ แต่ว่าของผมมันเป็นเศษอันประตูเก่าของอันรางอันประตูเฮือนแหม มันเหลือพอดีพอดี ผมเลยมาตัดใส่แบบนี้นะครับ นี่ละ 2 เมตร 50 ครับ 6 ศอกเนาะ กะหูเกาะ ผมก็เฮ็ดไว้ ย้อยเกาะเนาะ บางหม่องก็สิใส่เข้าห้วย ผมสิเฮ็ดไว้สองตำแหน่งนี่ครับ นี่ ล่างกับบนเนาะ ก็ไปเลือกใส่เอาครับ แล้วก็เจาะให้มันทะลุเด้อครับ อย่าฝากไว้เฉพาะไม้ คันฝากไว้เฉพาะไม้นี่ มันสิบ่ค่อยแน่นเนาะ ก็เลยนี่ครับ ฝากไว้ไม้ แล้วก็มีอันเหล็กฉากฝากอีกครับ มันก็สิดึงซับแรงกันทั้งยวงเลยครับ ทั้งเหล็กฉากเนาะ ฉากตัวนี้ ดึงหูเกาะตัวนี้ มันก็สิดึงไม้กระดานทั้งแผ่นไปนำครับ เพราะว่าเฮาล็อกไว้ มันก็สิดึงทั้งยวงแบบนี้ไปครับ เอา มื้อนี้ก็รีวิวส่ำนี้ครับ เทือกลูบนาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดไว้ใช้เนาะ ก็งบบ่หลายดอก ผมเฮ็ดแล้วก็หมดอยู่ประมาณ 500 บาทครับพี่น้อง ก็สิได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เนาะ เอา ครับ มื้อนี้ก็บ่เจ็บบ่จนครับพี่น้องครับ มีแฮงสุผู้สุคนครับ